สิไปแต่งตั้งทนาย สิมาหาขาย มาล่อเอาเงินซื้อปลาหมึก 30 บาทเฮ็ดอีหยัง กูรู้ทันมึงเบิดนั่นล่ะ มึงสิหาเงินอ้างว่าจ้างทนายเข้าไปนั่งฟัง บักอันนี้ บักอันนี้ จะแม่นกูงึดสมองมึงหาเงินกินง่ายๆ แหม หาเงินง่ายๆ แหม คิดว่าจะหาเงินอ้อน FC ให้มาซื้อปลาหมึกนะ จะอ้อน FC ให้มาซื้อปลาหมึก จะแต่งทนายเข้าไป ถ้าเข้าไปนั่งฟังอ่ะ ใครๆ ก็เข้าไปนั่งฟังได้ค่ะ ขอแค่มีมารยาทนะ โจทก์หลักคืออัยการ โจทก์ร่วมอ่ะ คนที่จะเป็นโจทก์ร่วมได้ก็คือผู้เสียหายค่ะ ผู้ที่ร้องทุกข์ค่ะ นะ เขาจะไปเป็นโจทก์ร่วมได้ มันบ่แม่นว่าผู้ใดสิอยากเป็นโจทก์ร่วมได้ก็เป็นเด้ คันซั้นข้อยก็ไปเป็นโจทก์ร่วมนำเขาแล้วเอา ข้อยก็ให้หมู่ข้อยไปเป็นโจทก์ร่วมนำเพิ่นแล้วเอา อัยการค่ะ ขอเป็นโจทก์ร่วมนำแหน่ค่ะ ข้อยมีข้อมูลอันนั้นอันนี้ อันนี้ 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 คันซั้นก็หมู่ก็เอิ้นมา หมู่ หมู่ หมู่มาเป็นโจทก์ร่วมนำ บาดอันเพิ่นแบ่งอันค่าสินไหมคดีแพ่งแล้ว เฮามาแบ่งกันคนละ 5 บาท 10 บาท 10 บาท คันซั้นเขาก็ไปชวนกันมาเบิดบ้านเบิดเมืองแล้ว มาเป็นโจทก์ร่วม มาถ่าแบ่งเอาค่าสินไหมแหม งึดหลายสมอง จั่งแม่นไปหาตั๋วคนว่าสิขายอันปลาหมึก 30 บาท เอากำไรค่าปลาหมึก 30 บาท สิมาจ้างทนายแหม ผู้ใดไปซื้อปลาหมึกให้มันจ้างทนายกับผู้นั้นล่ะค่ะ เจ้าคิดเบิ่งดีๆ คันซั้นบ้านเมืองก็วุ่นวายเบิดแล้วแหม
เหนื่อยใจแทน
เวลานึกอะไรแบบรัวๆ นี่จะพูดเสียงในฟิล์มค่ะ เว้าไทยบ่แข็งแหม ลิ้นแข็ง ไม่ได้พูดดน นึกยังไงถึงจะแบบว่าอยากจะตั้งทนายเข้าไปยังไงก็ได้ ถ้าแค่เข้าไปนั่งฟังแล้วก็นะ ไม่ต้องแต่งทนายค่ะ ถ้าจะเข้าไปนั่งฟังเฉยๆ ไม่ต้องแต่งทนายค่ะ การที่คุณจะเข้าไปเป็นทนายโจทก์ร่วมอะนะ คุณต้องดูด้วยว่าโจทก์คือใคร ผู้เสียหายคือใคร คุณมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนั้นอย่างไร เด้อ บักอันนี้ กูละบ่เคยเห็นแหม กูละงึดคนจั่งมึงแหม บักอันนี้ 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 จะแม่นมึงต้มเอฟซีเจ้าของคัก คันแข้ว อยากได้เงินนำเอฟซีเจ้าของหลายแหม จะแต่งทนายเข้าไป จะแต่งทนายเข้าไป คันเข้าไปนั่งฟังซื่อๆ นั่น มึงบ่ต้องแต่ง บ่ต้องตั้ง บ่ต้องจ้าง มึงฮู้บ่ มึงโตมึงก็เข้าไปฟังได้เอง กูคันแข้ว อัน เว้าไทยบ่แข็งค่ะ <laughs> พูดไทยไม่แข็งแรงนะพี่เต การที่จะแต่งทนายเข้าไปนะคะ คุณต้องเป็นโจทก์ร่วม แล้วโจทก์คือใคร โจทก์คืออัยการ คดีป่าละเมาะน่ะ โจทก์คืออัยการ ผู้เสียหาย ผู้ร้องทุกข์คือป่าไม้ค่ะ ผู้ร้องทุกข์คือป่าไม้ โจทก์คืออัยการ ถ้าจะเป็นโจทก์ร่วมได้ก็คือป่าไม้อะนะ คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ผู้ที่แจ้งความก็คือพยัคฆ์ไพรนะคะ ผู้ที่แจ้งความแม่สาคือพยัคฆ์ไพร พยัคฆ์ไพรเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมได้ค่ะ นะ พยัคฆ์ไพรเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมได้ โจทก์หลักคืออัยการค่ะ เขาแจ้งความดำเนินคดี เขาไม่ได้ฟ้องตรง เด้อ บักปึก มึงบ่ต้องไปหาขอเงินนำผู้ใดมาจ้างทนายฟ้องตรงมาเป็นโจทก์ร่วมดอก โจทก์ร่วมคือผู้เสียหายค่ะ มึงสิเป็นโจทก์ร่วมอีหยัง มึงสิไปอีหยัง มึงสิตั้งทนายเข้าไปหยัง คันแม่นว่าอยากเข้าไปนั่งฟังซื่อๆนั่น มึงเข้าไปนั่งโลด มึงสิพาทนายเข้าไป 10 คนก็ได้ เข้าไปนั่งฟังซื่อๆนั่น มึงสิแต่ง มึงสิตั้ง มึงสิจ้างเฮ็ดอีหยัง กูละงึดหลายแหม ความคิดมึงแหม จะแม่นตั๋วได้ตั๋วดี บักอันนี้ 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 ผู้ใดปึกกะเอาเงินให้มันโลดค่ะ จ้างทนายเข้าไปนั่ง ไปจักคนก็ได้ตั๋ว ไปเป็น 10 ก็ได้ตั๋ว เข้าไปนั่งเบิ่งโลดอยู่ในนั้นนั่น มึงจะมาตั๋วคักตั๋วดีแท้บักอันนี้ จะตั้งทนาย จะตั้งทนายเข้าไปคดีป่าละเมาะ จะไปเป็นโจทก์ร่วม คันแม่นว่ารุ่นแม่ใหญ่กูน่ะ เพิ่นสิหัวว่า เฮ้อๆ เขาสิหัวแบบจั่งซี้ล่ะ เสียงหัวแบบแหลมๆ เป็นตาซังตาซังน่ะแหม แต่ว่ากูหัวบ่เป็นคือเขาแหม คิดจั่งใดจั่งว่าสิไปเป็นโจทก์ร่วมแหม มึงฮู้บ่ว่าโจทก์หลักคืออัยการ โจทก์หลักคืออัยการ คนที่จะเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมได้ ก็คือผู้เสียหาย มึงเข้าใจบ่ ผู้เสียหายนั่นแหม เข้าไปเป็นโจทก์ร่วม งืดหลาย มึงมีส่วนเกี่ยวข้องอีหยัง คนของแผ่นดินติ มึงเสียหายคนของแผ่นดิน มึงก็เลยสิเป็นโจทก์ร่วมนำเพิ่นติ ติ โจทก์ร่วมที่หนึ่งคือพยัคฆ์ไพร โจทก์ร่วมที่สองคือ กูบ่อยากปากเด้ กูแบบตั้งตำแหน่งให้ <laughs> อดเด้อปากเด้อ อดเด้อปากเด้อ มันสอหลอ มันสิเว้าบ่ดี <laughs> พี่มันธนา สวัสดีค่ะ เออ มึงเสียหายบ่อนใด มึงเสียหน้าติ บักอันนี้ กูงึดหลาย บักอันนี้ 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 จะแม่นมึงปึก จะแม่นมึงมึน มึนคักมึนดี มึนส่ำยางรถ 10 ล้อกับมึงนี่ล่ะ มึนคัก มึนกว่าเล้งอีสีกับมึงนี่ล่ะ กูละงึด มึนได้มึนดี แม่นบ่ โจทก์หลักคืออัยการค่ะ โจทก์ร่วมก็คือผู้เสียหาย ผู้ร้องทุกข์นั่น ผู้เสียหายนั่น โจทก์ร่วมนั่น มึงเป็นอีหยัง มึงเป็นอีหยังก่อน มึงสิตั้งทนาย ตั้งทนาย คันสิเข้าไปนั่งฟังซื่อๆนั่น ผู้ใดก็เข้าไปนั่งฟังได้ บ่ต้องตั้ง บ่ต้องจ้าง บ่ต้องหยัง มึงเข้าไปนั่งฟังเบิ่งโลด มึงเข้าไปนั่งโลด เข้าไปนั่งในนั้นนั่น อย่าสะไปหาเงินนำมันเอฟซีเจ้าของแหม บักอันนี้ บักอันนี้ กูงึดมึงแหม จะแม่นมึงหน้าด้านหน้าทน มึงสิเข้าไปนั่งซื่อๆ มึงเข้าไปนั่ง มึงสิมีทนายจักคน มึงก็พาเพิ่นเข้าไปนั่ง แต่ว่ามึงสิแต่งทนายเข้าไปหยัง เข้าไปเป็นโจทก์ร่วม มึงเสียหายหยังนำเขา กูละงึดประเทศไทย คันซั้นก็แต่งทนายเข้าไปเป็นโจทก์ร่วม แตกวุ่นๆ ไปเอาค่าเสียหายอีหยังนำเขาหั้นแหล้ว เออ กูงึดหลาย กูก็พวมสิเบิ่งไปนะมึง มึงเป็นอีหยังวะ กูก็เบิ่งไปเบิ่งมาแหม กูก็งึดสมองมึงแหม จะตั้งทนายเข้าไป จะตั้งทนายเข้าไป กูก็หลับๆ ตื่นๆ กูก็จนหลงย้านแหม บักอันนี้ กูลืมคาว กูหลงย้านเลยแหม งึดคัก พี่บีสวัสดีค่ะ <laughs> พี่เต น้องวินฟังไม่ออกนั่นแหละดีแล้วนั่นแหละเป้าหมาย <laughs> พี่ CBM สวัสดีค่ะ ตอนง่วงนอนอยู่อ่ะหลงได้กลัวแล้วดิ พี่พะเยา หนูง่วงนอนอยู่หนูก็เปิดคลิปแม่ยานฟังแล้วหนูก็เปิดฟังแบบจะตั้งทนายเข้าไปนะคดีป่าละเมาะนะจะตั้งทนายเข้าไป ก็หลับหลับตื่นตื่น อะไรวะตั้งทนายเข้ามาทำไมวะตั้งทนายเรื่องอะไรคดีป่าละเมาะจะตั้งทนายเข้าไปอู้ดูหน้ามันจริงจังมากมันทำหน้าอย่างนี้แล้วมันบอก ขายปลาหมึกได้จะตั้งทนายเข้าไป <laughs> มึงบ่ต้องไปลงทุนปานนั่นดอกมึงเข้ามานั่งฟังโลดแหมมึงเข้ามานั่งฟังโลดมึงพาทนายมึงเข้ามานั่งฟังนำโลด คันสิมานั่งฟังซื่อๆนั่นน่ะ ไม่เกี่ยวข้องก็เข้ามานั่งฟังได้มึงเข้าใจบ่บ่เกี่ยวข้องก็เข้ามานั่งฟังได้การพิจารณาคดีนะคะ ในห้องศาลนั่นในศาลในห้องพิจารณาคดีนั่น ไม่มีการเป็นความลับเด้อการพิจารณาคดีบ่มีความลับค่ะ เพิ่นพิจารณาคดีแบบเปิดเผยค่ะอนุญาตให้ประชาชนเข้าไปนั่งฟังได้ มึงฮู้บ่กูสิบอกคันมึงบ่ฮู้นั่นน่ะอนุญาตให้ประชาชนเข้าไปนั่งฟังได้ค่ะ คดีหยังก็ซ่าง เข้าไปนั่งฟังได้นอกจากมึงเข้าไปแล้วมึงก่อกวนมึงบ่มีมารยาทมึงอันนั้นอันนี้นั่นเพิ่นสิฮ้ายมึงไล่มึงออกมาเองดอกปานิต้าสวัสดีค่ะคันมึงบ่มีมารยาทนั่นเพิ่นสิฮ้ายมึงเองดอกเพิ่นสิไล่มึงออกมาเองดอกแต่ว่าคันมึงเข้าไปแล้วนั่งมุมุมิมิอยู่เฮ็ดนั่งดีๆมีมารยาทนั่งฟังซื่อๆอยู่นั่น มึงสิเป็นไผก็ซ่างมึงนั่งอยู่หั่นเพิ่นบ่ฮ้ายมึงดอกกู มึงเชื่อกูโลดมึงสิพาทนายเข้าไปนั่งฟังก็ได้ แต่มึงต้องมีมารยาทมึงเข้าใจบ่ สิไปแต่งตั้งทนายสิมาหาขายมาหล่อเอาเงินซื้อปลาหมึก30 บาทเฮ็ดอีหยัง กูรู้ทันมึงเบิดนั่นล่ะมึงสิหาเงินอ้างว่าจ้างทนายเข้าไปนั่งฟัง บักอันนี้บักอันนี้จะแม่นกูงึดสมองมึงหาเงินกินง่ายๆแหม หาเงินง่ายๆแหม คิดว่าจะหาเงินอ้อน FC ให้มาซื้อปลาหมึก นะ จะอ้อน FC ให้มาซื้อปลาหมึกจะแต่งทนายเข้าไป ถ้าเข้าไปนั่งฟังอ่ะใครๆก็เข้าไปนั่งฟังได้ค่ะขอแค่มีมารยาทนะ โจทย์หลักคืออัยการโจทย์ร่วมอ่ะคนที่จะเป็นโจทย์ร่วมได้ก็คือผู้เสียหายค่ะ ผู้ที่ร้องทุกข์ค่ะ นะเขาจะไปเป็นโจทย์ร่วมได้ มันบ่แม่นว่าผู้ใดสิอยากเป็นโจทย์ร่วมได้ก็เป็นเด้ คันสั่นข่อยก็ไปเป็นโจทย์ร่วมนำเขาแล้วเอาข่อยก็ให้หมู่ข่อยไปเป็นโจทย์ร่วมนำเพิ่นแล้วเอาอัยการค่ะขอเป็นโจทย์ร่วมนำแน่ค่ะข่อยมีข้อมูลอันนั้นอันนี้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 คันสั่นกับหมู่กับเอิ้นมาหมู่มาเป็นโจทย์ร่วมนำ บาดอันเพิ่นแบ่งอันค่าสินไหมคดีแพ่งแล้วเฮามาแบ่งกันคนละ5 บาท10 บาท10 บาทคันสั่นเขาก็ไปส่วนกันมาเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วมาเป็นโจทย์ร่วมมาถาแบ่งเอาค่าสินไหมแหมงึดหลายสมองจะแม่นไปหาตัวคนว่าสิขายอันปลาหมึก30 บาทเอากำไรค่าปลาหมึก30 บาทสิมาจ้างทนายแหม ผู้ใดไปซื้อปลาหมึกให้มันจ้างทนายกับผู้นั้นล่ะค่ะ เจ้าคิดเบิ่งดีๆ คันซั้นบ้านเมืองก็วุ่นวายเบิดแล้วแหม อยากเป็นโจทก์ร่วม มึงสิแต่งทนายเข้าไปเป็นโจทก์ร่วม มันบ่ได้ง่ายปานนั้น มันบ่แม่นเล่นเฮือนน้อย ผู้ใดสิเชื่อมันก็เชื่อโลด ไปซื้อเอาโลดปลาหมึกนั่น ให้มันเอาเงินไปจ้างทนายมาใส่สูทมานั่งอยู่แหม <laughs> เออ